เริ่มจะมาเบิ่งอันนี้
อะไร
ไปคนละคันกะเป็นหยัง <laughs> ขี่ต่อดากกันคือเก่า หมายความว่าจั่งใดเกาะ อันนี้รถไอวี่ อันนี้รถไอวี่นี่ อันนี้รถเฮา อันนี้รถไอเจมส์บอนด์ เออ เออ แบบใดก่อซันเด้ ไปคนละคันก็คือยังขี่ต่อดากกันคือเก่าอยู่หมายความว่าจั่งใดเด้สู
อ๋อ ไปคนละคันเท่ากับเป็นคาราวานมอบความสุข
โอ้ไปแบบคาราวานใจเกินร้อย
แม่นเข้าไปคาราวาน
คือจังรถบรรทุกจั่งซี้บ่
คาราวานน้องไว้พาหาเงินขนทอง
โอ้โห แล้วสิบอกว่ามื้อนี้
แล้วสีขาวหมดเลย
วัญญพรช้ากว่าหมู่เป็นปกติของหนูอยู่แล้วแล้วไอวี่เราก็แล้วแต่ก่อนหมู่ไอบอลเราก็แล้วก่อนก็เข้าใจว่าเพิ่นพากันออกไปแล้วเด้
เออ ขาน้องสู
จนเวลาผ่านไปบ่แม่น20นาทีได้เพิ่นบ่ ก็เลยขี่ออกมากับเหลิมบัดนี้ซ้ายเขาจ้าไอเจมส์บอลหมู่หนูอยู่ไสเพิ่นซั่นหมู่อ้ายจอดท่าอยู่หลังงาน
รอน้อง
จังใดจังว่าจังซั้นพี่น้อง
รอน้อง
เออ ไปคนละคันกันเป็นหยังบัดนี้ไป คนละคันบ่พอนี่คันละคนนี่
คันละคนแต่ว่าคันนั้นสองคน
<laughs> แล้วทำไมเราไม่มาขึ้นคันเดียวกันนะแม่
เราก็จะได้ดูแลกัน
เออ
แต่ว่าถ้าขึ้นคันเดียวกันมันไปไม่ได้เพราะว่าแต่ละคนของเยอะ
มันอ่างของ เออ โอ้
เลย
ฮะ
เป๊ะเลย
ไปเลยคือ32อ่อน
เออแก้วนี้เต็มพอดีเลย
เออ ซื้อชาเขียวแล้วอ้ายนี่ แต่อยากหัวคักเด้อ <laughs> เดี๋ยวสิพาไปซองเบิง อ้ายกับน้องเพิ่นซื้อของอยู่ข้างใน เพราะว่าจังไดก็ต้องได้ถากัน <laughs> อีเหลิมว่า ข่อยว่าเราไปฮอดแถนแล้วว่าซั่น <laughs>
หาแขกใส่
เอ้า ออกมาแต่ก่อนหมู่ข่อยเนาะ เอ้า ผู้ใดล่ะนี่ พ่อใหญ่พ่อใหญ่
<laughs> อย่าว่าไปไง
<laughs> ไอ้ตาก็ยังเลือกเขาบ่ได้อยู่ เราเลือกเขาตั้งแต่พัดอันล่างพุ่นนะ
มันลังเลลังเล ผู้กินก็ตาย
เออ โอ้ยบ่แม่นพากันไปฮอดแถนแล้ว นู่น อย่าว่าซื้อไอติมเถาะ อยากกิน ง่ายหลาย ไปคนละคันกันเป็นหยังขี่ต่อดากกันคือเก่าพี่น้องเอ้ย <laughs> ไปดอก หิวข้าวแล้ว ลงรถติพี่
บ่ยังไปเบิ่งว่าอั่น
<laughs> เฮ้ย ได้หยังวะนี่ เลือกโดนๆได้หยัง
โอ๊ยนมกับขนมปังกินรองท้องซื่อๆแม่นหยังคือว่าไปนอนทางหลังคะ
อ้าว ตรงนี้คือโต๊ะอาหาร
อ๋อเหรอทำไม
ตรงนี้คือห้องนอน ก็ต้องกินก่อนเข้าไปนอน
บัดหน้าซุก็ซื้ออั่นแนวเสริมมาติดซะนี่แล้วก็เป็น
เออขอยีจัดเต็มออปชั่นเลย
เสริมยัง
เป็นเก้าเป็นโต๊ะแหม
ของเจ้านะเลาะบ่ออก
ฮะอ้าวพี่ลืมล็อกรถเหรอเมื่อกี้
เฮ็ด ขวด
อ๋อหนูเป็นคนเปิด
ขวด โอ้ย พี่ลืมล็อกรถเหรอพะนะ
รถไอต้าเนี่ยข้างนั้นก็รถไอต้า
เอา
ข้างๆรถไอ้ตาอะไร
ไปหาร
เธอน่ะจ่ายมาก่อนค่า
<chuckles>
จักบาทจักบาท
ซีฟู้ด
เออค่าซีฟูดเท่าใด
จักบาทต้องหันนี่
จังวะยังบ่ได้หาร
บินจักบาทต้องหัน
นี่
ฮะ
บินเซเว่นจักบาท
นี่น่ะ 200
เออต้องคอย700เอาพอดีมาหันกัน
เออ200 700เป็น900หารกันสี่คน ไปบอกเขาไอ้บอลพร้อม มันจะเป็นหารหา
บอก
<laughs> โอ้ยนาย